มีสองอันนะที่พวกเราบางทีสับสน ระหว่างฟังสวดกับฟังเทศน์ ฟังสวดเนี่ยฟังเพื่อให้ได้สมาธิ ฟังเทศน์เพื่อให้ได้ปัญญา ให้รู้ ถูกเข้าใจถูกไม่เหมือนกันนะอย่างบางคนบอกไปฟังพระสวดศพเนี้ย ไม่มีประโยชน์ไม่ควรจะไปฟังเสียเวลา เขาฟังให้เป็นฟังเอาสมาธิไม่ใช่ฟังเอาปัญญา อยากเรียนเอาปัญญานะต้องฟังธรรมฟังเทศน์คนละเรื่องกันนะ ถามว่าฟังสวดเฉยๆแล้วมันดีเหรอมันได้สมาธิยังไง ในตำรามีนะค้างคาว ค้างคาวอยู่ที่ถ้ำ พระ ไปอยู่ในถ้ำพระก็สวดมนต์ ค้างคาวมันก็ฟังฟังฟังนะ จิตมันสงบ บทสวดมนต์นะฟังไปเรื่อยๆไม่คิดมากนะ จิตมันสงบนะตกลงมาตาย มันก็ไปสุคติไปเป็นเทวดาได้ ใช่ไหมถามว่าค้างคาวฟังเรารู้เรื่องไหมที่พระสวดไม่รู้หรอก งั้นอย่างเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะสิ่งที่เราได้สมาธินะ ได้ความสงบ อันนี้ก็เป็นอารมณ์บัญญัติ เป็นบทที่คิดเอา